Barbell Row ท่านี้ครับได้กล้ามเนื้อหลังค่อนข้างเยอะเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในวันพุธหลังครับ โดยความยากของท่าเนี่ยจะมีอยู่ 2 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ข้อแรกคือเรื่องของความยืดหยุ่นครับ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราไม่ค่อยสมดุล ความยืดหยุ่นไม่ได้ เราจะเซตลำตัวลำบากมากครับ จะเซตตัวทีนึงนี่รั้งไปหมดเลย ไม่สามารถทำหลังตรงได้ คือติดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นให้ไปแก้ที่ความยืดหยุ่นครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว วิธียืดกล้ามเนื้อ lower body ครับ ลองไปแก้ดูก่อนนะ ส่วนอย่างที่2ครับคือการเซตลำตัวที่ถูกต้องครับ อันเนี้ยทุกอย่างต้องสมดุลกันหมดเลยนะ เดี๋ยวลองดูกันครับ เริ่มจากการยืนกว้างประมาณช่วงหัวไหล่ครับ แล้วปลายเท้าเปิดออกเล็กน้อยนะ ไม่หมุนเข้าอย่างนี้ คือเปิดออก โอเค จากนั้นนะครับให้เราพับสะโพกไปด้านหลัง พร้อมกับพับตัวไปข้างหน้าเพื่อรักษาสมดุลครับ สังเกตครับ ถ้าเกิดสมดุลนะ ปลายนิ้วของเราจะชี้ไปที่กลางเท้า จะไม่เลยไปข้างหน้าครับ ถ้าเลยไปข้างหน้าหน้าจะทิ่ม แสดงว่าเราไม่ได้พับสะโพก เราพับแต่ตัวเห็นไหมไม่ค่อยสมดุลเลย หรือถ้าเกิดเราพับแต่ก้นไม่พับ ตัว เราก็จะหงายหลัง เพราะฉะนั้น หาจุดสมดุลครับ อีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสมดุลดี รู้สึกว่ามีความมั่นคงนะ แล้วก็ไม่เมื่อยขา ถ้าเกิดเราแทงเข่าเนี้ยเราก็จะเมื่อยเข่าเมื่อยขา เพราะฉะนั้นขาอยู่กับที่แบบนี้ครับ อ่ะเราลองดูกัน จับกว้างประมาณเส้นเนี่ยครับนะ นิ้วชี้อยู่ตรงเส้นนี้ โอเค จากนั้นพับสะโพกแล้วก็พับตัว โดยที่ให้หลังตรงตลอดเวลาแบบนี้ จากนั้นนะครับ ใช้ศอกของเรานะครับ จินตนาการนะว่าใช้ศอกของเราแทงไปข้างหลัง แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อย เราจะไม่ใช้แขนดึงอย่างนี้นะเห็นไหมผิดเมื่อยแขนอย่างเดียวเลย เราต้องใช้ศอกแทงไปข้างหลัง คือถ้าเนี่ยก้นมันจะงอนๆแบบนี้ถูกแล้วนะครับ เพื่อให้หลังเราตรง ถ้าเกิดก้นเราไม่งอนเนี่ยเรามุดก้นอย่างเงี้ยหลังก็จะค่อมเห็นไหม โอเคครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ